เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเรา JellyLab นะครับ ในวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม WonderHero อีกเช่นเคยนะในวันนี้นะผมจะมาแนะนำการผ่านด่านและการเก็บดาวของ chapter ที่ 6 ด่านที่ 6 กันนะฮะ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปดูที่ตัวภารกิจของด่านกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะ chapter ที่ 6 โอเคครับโดยในด่านนี้เขาจะมี 6 ภารกิจด้วยกันนะครับโดยภารกิจแรกนะเขาจะบอกว่า เราต้องได้รับผลของ shield pack นะครับ3ครั้งขึ้นไปนะก็คืออย่างน้อยก็ต้องเก็บไว้3ครั้งนะครับ ภารกิจที่2นะฮีโร่ในทีมเราต้องไม่ตายเกิน2ตัวนะครับ ภารกิจที่3นะครับ ฮีโร่ในทีมเรานะครับ3ตัวนะครับต้องไม่ต่ำกว่า2ดาวนะครับ และภารกิจที่4นะครับจบภายใน10 turn นะครับภารกิจที่5นะครับฮีโร่ในทีมเราต้องเลือดไม่ต่ำกว่า 50% นะครับผมและภารกิจสุดท้ายนะครับต้องให้ซาร่านะครับกำจัดศัตรู3ตัวนะครับในด่านนี้นะครับ โอเคครับเราเข้าไปดูที่ตัวด่านกันเลยดีกว่าครับว่าด่านนี้หน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็เข้าสู่ตัวด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยในราวแรกของด่านนี้นะครับจะมีศัตรูอยู่6ตัวนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของ Medical Station นะครับก็คือพื้นฮิลนะครับ กับทางด้านของ Burning Arena ก็คือพื้นไฟนะครับเมื่อเราเหยียบพื้นนี้นะครับพอจบ turn มันจะทำ damage นะครับ
決着をつける。
償いなさい。
โอเคครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเดินเลยดีกว่า
狩りの時間。怪我人はどこですか？
ในด่านนี้นะผมว่าจะไม่ค่อย จะค่อนข้างไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับผม อารมณ์เป็นแค่ถ้าเราผ่านด่านที่แล้วมาด่านนี้ก็เป็นอารมณ์คล้ายๆว่าด่านฟาร์มอีกขวด XP นะเพื่อจะไปด่านต่อไปนะ
ショータイム。
โอเคครับเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปตีเลยนะ
一刻も早く。狩りの時間だ。
痛みはどんな任務であっても
โอเคครับ
この手で勝利に導く。
それ。
โอ เคนะครับต้องเก็บผลของชิลแพ็คด้วยนะ
ショータイム。償いなさい。
どんな任務であっても。
ผมให้ทางด้านในติงเกลไปเก็บดีกว่านะครับ
痛みは生きている証です。
จะได้ที่ตีไปด้วยแล้วก็เก็บชิลแพ็คไปด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เข้าสู่ราวที่2นะครับโดยจะมีศัตรู6ตัวแล้วก็ป้อมปืน2ป้อมนะครับแล้วก็มีหินบล็อกทางเราด้วยนะเราต้องตีทางหน้าของ พวก กล่องฮิลกับกล่องโลก่อนนะครับผมถึงจะเข้าไปได้
どんな任務であっても
一刻も早く。ショータイム。
นะฮะ โอเคผมจะยืนประมาณนี้ก่อนนะฮะ
怪我人はどこですか？
drop heal ด้วยนะครับ โอ้ละ ผมน่าจะต้องให้ทางด้านของเซเลไปเดินไปเก็บฮิวแล้วล่ะครับ แบบนี้ เลื่อนรถเยอะซะเหลือเกินนะฮะ จูเลียเองก็เจ็บ
一刻も早く。ショータイム。
ทางด้านของจูเลียก็เจ็บอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่า จะโฟกัสที่ป้อมปืนก่อนนะครับ
決着をつけるわ。
痛みは
โอเคครับ
生きている証です。
ตัวทางด้านของตัวจูเลียที่ผมยังไม่ให้เขาเก็บฮิวเพราะว่าผมต้องการให้เลือดเขาต่ำกว่า 50% นะ เขาจะได้ตีแบบ critical แล้วตี2ครั้งนะผม
狩りの時間だ。償いなさい。ショータイム。
อย่างนี้เลยนะ นี่นะครับ มันจะติด passive ตี2ครั้งนะครับทางด้านของจูเลียนะฮะ
一刻も早く。
ผมจะให้ยังไงดีนะ อย่างนี้ละกันนะครับ
ショータイム。
โอเคครับ ยืนแบบนี้เขาน่าจะตายหมดเลยนะครับ โอเค ตายหมดจริงๆอะ โอเคครับโดยในด่านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด่านนี้จะไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ด่านนี้จะเป็นไว้ด่านที่สำหรับฟาร์ม EXP นะครับ โอเคครับ ในด่านหน้าจะมีอะไรยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย